Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year to you all. We are singing, we are dancing, Happy New Year to you all.
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ เราพบกันในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ
新年好，新年好，
เป็นครั้งแรกของคุณครูที่สอนภาษาอังกฤษนะคะ
祝贺大家新年好！
เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียม
我们唱歌，
ความพร้อม
我们跳舞，
ก่อนนะคะ ทั้งคุณครูแล้วก็
祝贺大家新年好！
ทั้งนักเรียนด้วย ถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดไปคุณครูต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมเลยก็คือคำศัพท์ไปฝึกอ่านคำศัพท์กันนะคะ
Happy
แล้วก็ฝึกอ่าน
New Year,
เนื้อเรื่อง
Happy New Year to you.
เพื่อที่ว่าพรุ่งนี้นักเรียนจะได้มาฝึกกับคุณครูตัวต่อตัวนะคะ เรามาดูเลยนะคะคำศัพท์คำแรกเลยนะคะ ที่นักเรียนเห็นหน้าจอตัวใต้สีแดงที่ครูชี้นี้นะคะคำนี้ a little bit นิดหน่อย wear สวมใส่ usually โดยปกติ clean สะอาด food อาหาร throw out ปาออกไป their ของพวกเขา old thing ของเก่า family ครอบครัว heard ได้ยิน decorate ตกแต่ง before ก่อน also ด้วย special พิเศษ คราวนี้เราก็จะมาดูบทสนทนา Chinese New Year ระหว่างคิมกับเวนดี้กันนะคะคิม Have you ever heard of Chinese New Year? Wendy A little bit. What do Chinese people do on this day? Kim Before the Chinese New Year, Chinese people usually buy special foods for their families. They also buy new clothes to wear on this day, clean the house, throw out old things, and decorate their houses. ก็ประมาณนี้นะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะพอ
We are
เป็นแนวทางที่จะไปฝึกสำหรับมาร่วมกิจกรรมในวันพรุ่งนี้กันนะคะ
好，新年好，
สำหรับวันนี้
祝贺大家
สวัสดีค่ะ
新年好，我们唱。